เอาเลยครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้เนี่ยเรานะครับกลับมากับ Steal a Brainrot นะครับโอ้โห <laughs> อัปเดตตี 3อีกแล้วนะครับ ถ้าตอนนี้เนี่ยใครเปิดกล้องได้นะครับ เปิดกล้องเดี๋ยวนี้นะครับ และผมสามารถเปิดกล้องให้คุณดูได้ตอนนี้แล้วก็นะจะเห็นผมเป็นยิ่งกว่าหมีแพนด้าก็พูดแบบนั้นก็ได้นะครับอ๋อต้องพูดตามตรงว่าจริงๆแล้วผมอาจจะหลับตาพูดอยู่นะครับ ใช่ครับผมไม่ได้นอนอีกแล้ว <laughs> ผมพูดตรงๆนะว่าโอ้โห ความง่วงเนี่ยกำเริบแต่มันไม่สู้กับ OG ถ้า OG มาเนี่ยตัวหนึ่งเนี่ยอย่างต่ำคือหมื่นบวก ถ้าพูดถึงโอ้โหโมหมื่นหมื่นใช่ไหมโอ้ร้าน iucc Shop ละกันลิงก์ในคลิปได้เลยนะครับ <laughs> แอบโฆษณาเล็กน้อยนะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยเรามาพิเศษนิดนึงนะครับจริงๆแล้ววันนี้ผมคิดว่าผมอาจจะไม่ไหว แต่เฮ้ยผมยังไม่หลับนี่หว่าโอ้นี่เราก็ไหวเหมือนกันนี่หว่าตอนแรกว่ากะจะมาตอนเช้าสักหน่อยโอเคเยี่ยมเลยนะครับเรายังรอดอัปเดตนะครับวันนี้น่าสนใจมากๆนะครับที่ผมตั้งตารอคอยใช่ครับผมคลื่นสึนามิแบบนี้ไม่ใช่ Escape Tsunami for Brainrot นะครับไม่ใช่เกมนั้นนะ <laughs> ไม่ใช่เกมก่อนหน้านี้ที่เราลงคลิปไปนะครับมันคือ Steal a Brainrot นั่นแหละ <laughs> เรียกได้ว่า Copy แบบเน้นๆเรียกคำว่าใช้คำว่า Copy แบบเน้นๆน่ะ Copy อ่ะ <laughs> Copy ของจริงอ่ะ Copy แบบเน้นๆอ่ะโอ้โหผมไม่อยากจะเชื่อเลยนะว่าพี่แกจะ Copy แบบเน้นๆ <laughs> ที่ผมใช้คำว่าเน้นๆเนี่ย เดี๋ยวไปดูผมไปเห็นแวบๆมาแล้วแต่ว่าเดี๋ยวไปดูพร้อมกันในอัปเดตรายการตอนนี้เหลือเวลาอีก4นาทีนะครับอัปเดตกำลังจะมาบอกเลยว่าย้ำอีกรอบนะครับว่าเน้นๆนะ <laughs> ต้องบอกว่าบางเกมเนี่ยเขาบอกว่า Copy ใช่ไหมอุ้ยทำไมเอาเกมเอาแนวเดียวกันเนี่ยมารีเมคทำหรือเปล่าเนี่ยนี่แอบ Copy เนียนๆหรือเปล่าบางทีอาจจะคนไม่สังเกตเนี่ยไม่รู้แต่อันนี้ไม่สังเกตยังรู้เลย เนี่ยอย่างเงี้ย <laughs> แล้วเดี๋ยวคอยดูนะไปดูกิจกรรมนะเหมือนเป๊ะเป๊ะ <laughs> เป๊ะเป๊ะแบบเป๊ะเป๊ะเลยอัปเดตก่อนเป็นมือตบไม่ค่อย work <laughs> ไม่ค่อย work ก๊อปเลยแล้วกัน <laughs> เดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าทุกคนจะให้ความก๊อปคลิปนี้เนี่ยอาจจะมีคอมเมนต์นะ ผมให้10เต็ม10นะว่าทุกคนจะให้กี่คะแนนนะครับโอเคไหม ฝากโหวตหน่อยละกันแต่ว่าเดี๋ยวเราดูด้วยกันนะครับตอนนี้เดี๋ยวเรา เก็บไว้ในใจก่อนนะครับว่าจะให้เท่าไหร่เต็ม10ดีเดี๋ยวผมให้คะแนนด้วยดีกว่านะ <laughs> ว่าอัปเดตนี้จะก๊อปได้เหมือนเท่าไหร่ <laughs> ต้องใช้คำว่าก๊อปจริงโอ้โหเหมือนกันเป๊ะขนาดนั้นเรียกได้ว่าเหมือนอ่ะติดหัวติด เรียกได้ว่าเหมือนเขาไม่ยอมนะ Sammy ไม่ยอม Sammy บอกเฮ้ยนั่นมันเกม brainrot แล้วคุณเอาสึนามิมาแล้วดังกว่าผมได้ยังไงใช่ไหมนั่นแหละเรียบร้อยเลยนะครับก๊อปเลย <laughs> ก๊อปเน้นๆเลยโอเค อีก2นาทีทุกคนคงไม่ต้องไปตรงไปตัดอะไรมากมุยใช่ไหมซึ่งคำอธิบายเขาบอกว่ามีฟิวนะครับแล้วก็มี rebirth ใหม่ rebirth ใหม่เนี่ยอาจจะต้องหาตัวเพิ่มนะเพราะว่าตัวเราเนี่ยไม่ค่อยไหวนะทุกคนนะ <laughs> ไม่น่าจะมีเงินพอสำหรับ rebirth แน่นอนเลยนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วก็เดี๋ยวดูยอดวิวหน่อยเรียกว่ายอดคนดูใช่ไม่ใช่สิยอดคนเล่นนะตอนนี้เนี่ย Escape for the Brainrot ใช่ไหม Escape Tsunami for the Brainrot เนี่ยอัปเดตมา2ชั่วโมงกว่าๆแล้วนะครับดูซิว่ายอดคนเนี่ยจะตกไปเหลือสักเท่าไหร่นะครับล่าสุดคือ 800,000 ทุกคน <laughs> ถือว่าไม่ได้ตกอะไรมากมายขนาดนั้นนะครับโอ้แล้วก็เฮ้ยมันมีความลับอันดำมืดด้วยนะอัปเดตหน้าโอ้น่ากลัวจังเฮ้ย ไอ้นี่มัน secret ตอนตี 4นี่หว่าโอ้โหยังไม่ได้นอนอีกเหรอเนี่ยเฮ้ยอันนี้เพิ่งรู้ครับตี 4:30ตอนนี้คือตี 3 <laughs> ทั้งตัดผมต้องพูดงี้ทุกคนผมขอบอกก่อนโอเคอันนี้ผมเพิ่งรู้โอเคมีอัปเดตต่อ <laughs> เดี๋ยวมีอัปเดตต่อแต่ว่าตอนนี้คือ Steal a Brainrot นี่คือจากตอนแรก 200,000 นะไอเกมนี้คือคุณเล่นประมาณ1ล้านกลายเป็น6ล้านแล้วครับตอนอัปเดตนะครับอันนี้คือผมต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าตอนนี้เนี่ยผมเล่นตั้งแต่ประมาณเที่ยงคืนนะครับเที่ยงคืนยันตอนนี้คือโอเคอีก1นาทีอัปเดตใช่ไหมตี 3ใช่ครับผมก็ซัดในนี้ต่ออ่ะเรียบร้อยครับอัปเดตพอดี <laughs> ผมก็คิดว่าโอเคอัปเดตนี้เสร็จคงจะไม่ต้องตัดคลิปตี 4:30มีอีกอ่ะเนี่ยอ๋อ คง6 โมงเช้าเล่นเสร็จแล้วเวลาไหนไปตัดคลิปเวลาไหนจะไปนอน <laughs> ไม่รู้แล้วครับหวัดดีทุกคนว้าย What Escape Tsunami LTM เฮ้ยหรือว่าเครื่องนี้อ่ะ เอ้ยเจ้าเครื่อง บอร์ดเกมเอาออกแล้วอะทุกคนอ๋ออยู่นี่ต่างหากเอาล่ะทุกคนเป็นไงบ้างทุกคนกำลังทำอะไรอยู่ตอนนี้ผมกำลังง่วงง่วงมากนะ <laughs> Sammy ก็คืออ๋ออันนี้คืออันใหม่มาครับ ทุกอย่างเหมือนเดิมมีแค่รู้สึกว่ามีเครื่องเกมยึกหยุ่ยเหมือนปลาหมึกอันนี้วันนี้เนี่ยมีอัปเดตที่ใหญ่มากๆคือการก๊อป <laughs> ผมเข้าไปนะทุกคนนะขออนุญาตถ่ายรูปน้องก่อนเดี๋ยวไม่ได้ถ่ายเพราะข้างในนั้นเนี่ยมีสึนามิ LTM โอ้โห M เฮ้ยมันมาจาก M ATM ใช่ไหม <laughs> อันนี้เป็น ATM กลายเป็น LTM ครับเอาละ We had to add this for your ฉันพวกเราทำสิ่งนี้เพื่อทุกคนนะ <laughs> เอาล่ะทุกคน3 2 1 เงี้ยไม่มีอะไรเลยเอออะไรเนี่ยเอาค้างเฉยอะไร and get what ลองเดาสิว่าอะไร ก่อนหน้านี้เขาบอกว่ามันดีมากเลยเนี่ยให้เดาสิว่าคืออะไร ผมว่าไม่ต้องเดาก็ได้นะ ผมว่าดูจากเนี้ยไม่ต้องเดาแล้ว <laughs> มาครับ ผมมาแล้วครับทุกคน เฮ้ยเฮ้ยมีวิ่งเร็วๆนะ <laughs> มีไอคอนวิ่งเร็วมาแล้ว โอเค โอเค anything I spawn will spawn in bot game นะครับ so you won't miss out on anything นะครับ3 2 1เงย <laughs> คลื่นเมื่อกี้ใช่เลยใช่ไหมเมื่อกี้คือใช่เลยใช่ไหมโอ้โหทั้งดุน <laughs> ก็แบบทั้งดุนนะทุกคนนะ คือดุนน่ะ โอ้โห มาหมดอ่ะ โอ้โห มายัน VIP โอ้โห แล้วแพงกว่าด้วย โอ้ยเกลียด <laughs> VIP แพงกว่าด้วย <laughs> โอ้โห อะไรเนี่ย โอ้ยเขาก๊อปเน้นๆเลยนะ คือทั้งดุนอ่ะ <laughs> โอ้โห VIP ยังเหมือน แค่เอา brainrot ของตัวเองนะครับมา spawn ไหนผมไปดู Easter egg หน่อยดิ <laughs> ว่ามีเหมือนกันหรือเปล่า อันนี้คืออันแรกนี่คือ common ทุกคน rare ครับ เหมือนกันเป๊ะ <laughs> ขอโทษนะทุกคน Roblox เนี่ยมันตายนะตอนนี้ แต่ว่าของผมเข้ามาได้นะทุกคนนะถือว่าดี มันจะมี Easter egg เหมือนกับเกม original หรือเปล่าโอ้ยเมื่อกี้มีแดงๆออกมาโอ้ขั้นรุนแรงเลยอะบินได้ <laughs> What อะ Sammy คือ Sammy ผมก็เข้าใจนะว่ามันก๊อปแล้วแถมมี speed การวิ่งแต่ Sammy <laughs> Sammy ลืมยึดของหรือเปล่า Sammy ผมคือ <laughs> ผมมีที่วิ่งนะครับ Sammy ยึดลืมยึดได้เนี่ยอันนี้ Sammy พลาดนะSammy พลาดนะครับ Easter egg ตรงนี้ไม่มีนะครับ Sammy โอ้คุณพลาดใหญ่นะครับอันนี้ต้องแก้นะครับ โอ้โหไม่มี Easter egg ครับ อย่างนี้ต้องแก้หนักเลยนะ Sammy โอ้โห Sammy อันนี้คุณต้องแก้นะครับ โอ้โหไม่โอเคนะ ต้องเก็บให้ครบ <laughs> ก๊อปแล้วต้องก๊อปให้ครบสิ Sammy <laughs> โอ้ไหนๆก็เอาไอเดียเขามาแล้วนะครับก๊อปแบบเน้นๆแล้วเนี่ย <laughs> ก็เอามาให้หมดเซนนี่คือเป็นการก๊อปที่ไม่ผ่าน โอ้คำสาปอะเมื่อกี้ What is that ถือว่า Sammy ยังไม่โอเคนะนี้ว้าว <laughs> คำสาปก๊อปไม่ครบนะ Sammy นะ แล้วข้างหลังนี่คือโอ้เนี่ยทุกคนข้างหลังนี้น่าจะเป็น Celestial แต่ว่าในเกมนี้ OG ป่ะ <laughs> ให้ OG ง่ายง่ายแบบนี้เลยไม่น่าใช่นะครับSteal a Brainrot เนี่ยคงไม่ใช่อยู่แล้ว แต่เมื่อกี้รู้สึกว่ามี secret ป่ะ โอ้ easy เลยทุกคน <laughs> Sammy ลืมยึดของอย่างนี้ก็ easy เลยนะครับ โอ้ยอ๋อได้เวลาดีดนิ้วหรือเปล่า โอ้โหมันไม่ใช่เวลาดีดนิ้วสิครับเออ Sammy โอ้โหคนละเกมมาแล้ว <laughs> ดีดนิ้วได้อยู่อีกอ่ะ เงยเอ้ยใจเย็นใจเย็น Sammy ใจเย็นก่อนโย มันดีดนิ้วตรงนี้เนี่ยนะ ได้เหรอโอ้แล้ว secret ตรงนี้ครับ <laughs> ผมบินได้ไหมแบบเก็บแล้วบินอ่ะทุกคน มันเก็บได้ครับผม
Karkerkar kurkur.
อ้าวตายเฉยเลยโอ้เดี๋ยวเฮ้ย ยังได้ทุกคน
Fluri flura.
อ๋อเก็บแล้วไอ้นี่หายครับ ไอ้ที่บินหายบินได้ไหมบินไม่ได้ครับทุกคนบินไม่ได้เลยตอนนี้ อ๋อก็คือต้องเน้น up speed ดีกว่านะครับทุกคนนะ ประมาณนี้ประมาณนี้ อ๋อตกครับ <laughs> ตกแล้วโอเค ใช่เลย <laughs> มันเหมือนกันเป๊ะ เหมือนกันยัง เลข Robux ตรงนี้ทุกคนเนี่ยคือในเกมจริงเนี่ยเลขก็229ครับถือว่า Sammy เก็บครบนะอันนี้ <laughs> Sammy เก็บครบนะ <laughs> โอ้โห Sammy เอ้ยคุณโอเคนะแสดงว่าคุณไปเล่นแบบเขาเหมือนกันนะครับเนี่ย <laughs> ถึงได้เลขมาตรงเป๊ะแบบนี้นะครับเฮ้ย Sammy ก็ไปเล่นนะ แถมราคาเดียวกันเลยอะ ทุกคน Sammy เขาก๊อปแบบเน้นๆอะ เน้นแบบของแท้ ใช่เลยครับ ราคาเดียวกันเป๊ะเลยครับแต่วันนี้คือใช้เงินด้านซ้ายล่างเนาะโอ้โหราคาเดียวกันเป๊ะ เหมือนกันเด๊ะ <laughs> เหมือนกันเด๊ะเลยอะ ดูดิ คือขึ้นราคาคือแบบเหมือนกันเป๊ะๆเลยทุกคนดูโอ้โห180ครับนี่ <laughs> วิ่งไววิ่งไวมี speed วิ่งไวด้วยครับอันนี้ speed นี่ speed วิ่งไวนี้ โอ้โหเหมือนกันเลยครับ <laughs> เหมือนกันเลยครับ ก๊อปมาแบบเน้นๆอันนี้วิ่งประมาณนี้ใส่ speed ก็เร็วขึ้นนิดหน่อย โอเค ลองเก็บเจ้าพวก secret ดูสิเล่นแบบปกติดูนะครับหมายถึงว่าแบบนี้ <laughs> แบบนี้ไปก่อนอ่ะเดี๋ยวค่อยวิ่งกลับนะครับขากลับเดี๋ยวค่อยวิ่งมาแบบปกติโอเคนี่ พอตรงข้างล่างวิ่งเร็วกว่าพอบินมันจะบินช้ากว่า บินขึ้นไปแล้วก็ <laughs> ลงมาต่อแล้วก็บินขึ้นไปต่อโอ้โห <laughs> ไม่ต้องเติมแล้ว VIP เนี่ยเสีย Robux นะครับอย่าไปเสียเลย อ๋อมี secret ฮะให้เป็นกล่อง secret อย่างนี้เลยครับทุกคนโอ้โหให้มาค่อนข้างเวอร์นะครับ What โอ้ อันนี้ให้สถานะเยอะครับ คือที่สุดท้ายเขาจะให้สถานะเยอะมากอ๋อไม่ทันโอเค อันนี้ผมยกอันนี้ด้วยได้ปะ
Raipus Medusi.
ยกได้ปะ ยกไม่ได้แล้ว ผมเอากล่องดีกว่านะทุกคนนะกล่องหายไปแล้วอ่ะโอ้เสียดาย โอ้ขอโทษควรเอากล่องนะ กล่องคือของแรงกว่าโอเคยังรอดอยู่ เนี่ยครับผมครับ
Las Tralaleras.
ครับผม โอ้โหเหมือนกันเป๊ะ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 หมดเลย ดูดิ โอ้โห เบาะ แล้วไง แบบนี้อ๋อเข้าบ้านครับอ๋อคือยกเอาเข้าบ้านแบบนี้เลย โอ้โหแสดงว่าแบบนี้คือ easy เลยใช่ไหมไอ้ก้อนนี้คืออ่ะอันนี้คือตัวรวมอะไรอ่ะรวมได้อะไรอ่ะครับ โอ้วิ่งไวมากเลยทุกคนดูดิ โอ้วิ่งไวจัดอ่ะ โอ้วิ่งไวจัดเลยทุกคนดู <laughs> ผมสามารถขโมยของเพื่อนได้แบบเร็วจัดๆนะตอนเนี้ย อ่ะลองมาใส่ดิผมว่ามันแปลกๆอ้าว ใส่ไม่ได้ครับมันต้องเอาไปใส่ ข้างในนู้นน่ะเนาะโอเคงั้นก็ตั้งที่เดิมแล้วกันนะแต่ว่าผมบินได้นะนี่อันนี้คือ Sammy อาจจะต้องแก้นะ ต้องปรุงนะครับต้องปรับปรุงนะ <laughs> ต้องยึดของนะครับอุ๊ยคำสาป เอ้าเฮ้ย <laughs> ใช้เทคนิคถ่ายรูปบั๊กได้เหมือนกันด้วยเมื่อกี้โอ้โห โดนแล้วไม่ตายนะครับทุกคนโอ้โห คือเขาก๊อปมาเหมือนทุกอย่างอ่ะ <laughs> ยันบั๊กอ่ะบั๊กก็คือถ้าเราถ่ายรูปแล้วแหลกเนี่ยเราก็จะไม่ตายนะครับทุกคนอุ้ย เหมือนเป๊ะเหมือนเป๊ะฉันหวังว่า Roblox เนี่ยจะกลับมานะขอโทษด้วยนะถ้าคุณไม่สามารถเข้าไปร่วมได้อ๋อ อันนี้คือผมโชคดีใช่ไหมเนี่ยโอ้โชคดีมากเลยทุกคน มันจะมี OG ไหมทุกคน OG อะไรคุณเป็นไงบ้างทุกคนชอบ <laughs> ชอบอันนี้หรือเปล่าโอ้พี่ก๊อปทั้งดุนแบบนี้ <laughs> ผมตอบไม่ได้เลยครับอันนี้โอ้แต่ว่าโอ้ยผมลืมไปว่าผมต้องบอกคะแนนความเหมือนใช่ไหมผมให้10ไม่ 9.5 เต็ม 10 นะครับ Easter egg Sammy พลาดนะครับอันนี้ถือว่า 9.5 เต็ม 10 อ่ะ 9.7 เต็ม 10 แล้วกันนะครับ Easter egg ก็โอเคผ่านไปโอ้เปลี่ยนบรรยากาศครับโอ้ยเอ้ยผมชอบอันนี้นะ <laughs> ดูเฮ้ยมันดูสวยกว่านะนี่โอเค อันนี้รู้สึกดูนุ่มนวลกว่าครับตัวระดับสูงครับ Secret High Tier High Tier นะครับทุกคน ระดับสูงดูที่มันจะสูงแค่ไหนเชียวนะทุกคนนะโอ้นั่นหรออ๋อระดับสูงสุดตรงนู้นครับนี่ไงทุกคน ว้าวถือว่าเป็น tier ที่สูงอยู่นะ แต่ว่า
Sahur.
ไม่ใช่มังกรนะทุกคนยังไม่ใช่มังกรนะครับ ลุกขึ้นมาสิ โอเค ไปเฮ้ยได้เจ้าตัวซาฮู ผมครับนี่ สามารถชนไฟได้ทุกคนชนไฟได้ เป็นไงเป็นไง โอเคถ้าผมทิ้งไว้แบบนี้ตรงนี้ได้ไหม <laughs> ได้ด้วย <laughs> เดี๋ยวทุกคนดูติดไฟด้วยนะ โอ้โห โอ้โหแบบนี้ easy เลยนะครับทุกคน พอเราติดไฟเสร็จ
Sahur.
เอาเข้าอันนี้ได้เฉยเลยโอ้เป็นเจ้าตัวใหม่ทุกคนนี่ไง โอ้โรสซิโอส ชิวปัปปี้อ๋อก็คือต้องยก <laughs> ต้องยกมาใส่ตู้เท่านั้นทุกคนอ๋อผมเข้าใจแล้ว โอเคโอเคเอาผมไปเอาอีกเอาพี่แกอยู่ๆก็เปิดโปร <laughs> ตายหมดอะ สีทองเต็มเลยทุกคนเอ้ยเอา Sammy เป็นอะไร ทำไม Sammy อยู่ๆก็เสกอะไรเต็มไปหมดโอเคทุกคน ผมไปเอา secret อู้ อันตรายอันตรายอู้ตายครับเอาเว็บปีศาจไหม เอามาทำไมไม่เอาครับอ้าว <laughs> มาอยู่ดีมาอยู่ดีโอ้ อะไรเนี่ย Sammy ฉันสาบานได้เลยว่ามันไม่ใช่ความผิดของฉัน โอเค ก็คือเกมยังล่มอยู่นะทุกคนนะแต่เราคือโชคดีจะจัดได้เล่นอยู่ตอนนี้โอเคเอาเข้าไปเลยนี่อุ้ย 4% เบคอนครับวันนี้ โอเคโอ้มันสูงจริงๆไปดีกว่า <laughs> ไปแบบนี้แหละโอเค
La strala led.
สวยลัสตาเล ปึ๊บปึ๊บโอเค <laughs> ล้มโอ้โหสีทองนี่คือไวสุดแล้วเกือบไม่ทันครับวิ่งไปเลยวิ่งไปเลยโอเค ทันครับวันนี้เป็นกาแล็กซี่ด้วยนะครับ โอเคสวยมาก มา อันนี้ก็ยังได้อยู่เจ้าเบคอนโอเคไปต่อไปต่อ
La vacca Saturno Saturnita.
อ้าวแล้วล้มเฉย Roblox ยังคงล่มอยู่
Do.
เราดวงดีมากทุกคนที่เข้ามาในช่วงที่มันเปิดได้นะครับโอเคเราได้เล่นอยู่คนเดียวอาจจะมีใครได้เล่นด้วยแต่ว่าผมได้เล่นหนึ่งในนั้นอันนี้คือผมพยายามพาน้องกลับบ้านได้แล้วไป เรียบครับโอ้ ได้เจ้าเครื่องซักผ้านะครับตอนนี้ <laughs> โอเคลองใส่ดูไหมใส่เลยเนาะเนียนแคทตู้ซักผ้าไปครับ จะต้องใช้เวลาโอ้โหต้องใช้ Robux อีกเหรออ๋อใช่ครับโอเคโอเคเผื่อ Sammy skip ให้ฟรีอ่ะเดี๋ยวรอดูครับ <laughs> เหมือนกันหมดเลย <laughs> เหมือนยาตรงเนี้ยทุกคนคิดดู โอ้เหมือนกันหมด <laughs> เหมือนจริงๆ เหมือนแบบไม่อิงออนเลยครับวันนี้ได้ถ้าได้รางวัลออสการ์นี่คือได้แน่นอนข้อหาก๊อปเนี่ย <laughs> ก๊อปก็ออสการ์เนี่ยก๊อประดับออสการ์ก๊อปเหมือนทุกอย่างเหมือนจัดผมให้10 เต็ม 10ก็ยังได้แต่ไม่มี bug แล้วก็ลืมเอานี้ออกนะครับก็เลยยังไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่ยังบินได้อยู่ <laughs> ยังบินได้แบบแปลกๆ 9.5 เต็ม 10 ไปแล้วกันอุ้ยชิเกรเต้ชิเกรเต้เป็นตัวขับจักรยานครับตัวนี้ของหายากอยู่อุ้ย ขอบคุณครับ อุ้ย30 ล้าน
Cicleteira bicicleteira.
โอ้โห 30 ล้านอุ้ยมีเจ้าอีกตัวนึงด้วยครับแต่ว่าตัวนี้โหดกว่า โอเคย่าเรียบร้อยครับเอาเข้าบ้านเลยนี่ครับ35 ล้านเอ้ยตัวเดียวกับเจ้าตัวนี้เลยนี่หว่าเนี่ย75 ล้านคู่กันได้เลยครับอันนี้ โอ้เก่งคู่เลยครับโอเคหลังจากนั้น Sammy ก็ไปแล้ว <laughs> ลาก่อนแต่อย่างน้อย Sammy นะครับก็โอเค ให้เราสุ่มอันนี้ฟรีอันหนึ่งครับขอบคุณที่ skip ให้นะครับมา อันหนึ่ง
Los Trios.
เงย <laughs> เจ้าโลสติโอสามหัว โอ้ตัวอ่อนดอยสุดเลยนี่หว่า โอ้ยแต่ว่าผมชอบมากเนี่ยดูเด่นน่ารัก <laughs> น่ารัก โอ้โหดูทุกคนอุ้ยชอบอ่ะอันนี้ชอบจริงอันนี้ชอบจริงโอ้โหชอบมากชอบมากโอเคผมว่าประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับอัปเดตนี้ถือว่าค่อนข้างที่จะเปิดศึกเนี่ยเรียกว่าสงครามกำลังจะเริ่มเลยครับผม <laughs> โอเคเอาเจอใหม่คลิปหน้านะ see you ครับผมโอ้ได้ตัวไม่เก่งเลยแต่ว่าเดี๋ยวค่อยมาสู่กันใหม่ see you ครับ